เนี่ยค่ะ ต้มกระดูกโครงหมู กับถั่วลายเสือ แล้วก็ข้าวโพด ถ้าเผื่อได้ข้าวโพดเหลืองเนี่ย ก็จะสวยค่ะ แล้วก็อร่อยนะคะ เราใส่พริกไทยไปด้วยนะคะ ใช้ถั่วที่ต้มแล้วมาแกะค่ะ จะหวาน ข้าวโพดได้ข้าวโพดดิบ โดยเฉพาะข้าวโพดเหลืองนะคะ สีเขาก็จะสวย อันนี้มันสีขาวหมดเลย แต่อร่อยค่ะ ป้าน้องชอบกิน ป้าน้องจะต้มซี่โครงหมูนะคะ กับถั่ว กับข้าวโพดนะคะ เป็นแกงจืดนะคะ ตอนเล็กๆแม่ทำให้กินอร่อยค่ะ ถั่วนี่เราอย่าไปเอาถั่วลิสงแห้งมาทำนะคะ ไม่อร่อย ต้องเอาถั่วลิสงสดแล้วข้าวต้มเนี่ยค่ะ มาแกะ แล้วเปลือกเราก็เอาไปโรยไอ้โคนต้นกุหลาบค่ะ เป็นปุ๋ยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแกะแล้วเราเอาไปต้มโครงหมูนะคะ
น้องก็ล้าง
ล้างแล้วหั่นเป็นชิ้นๆแล้วหมักไว้ค่ะ นี่ก็ใส่สามเกลอรากกระเทียมผักชีพริกไทยคลุกหมักไว้นะคะ
เนี่ยค่ะแล้วป้าน้องก็
เอาต้มไฟอ่อนๆนะคะ ให้กระดูกหมูเปื่อยค่ะ เดี๋ยวค่อยใส่ถั่วกับข้าวโพดนะคะ ต้มไฟอ่อนๆนะคะ จนกระดูกหมูเปื่อยแล้วก็เติมพริกไทยลงไปหน่อยค่ะ แล้วค่อยๆเติมซีอิ๊วขาวกับซอสปรุงรสไป อย่างละครึ่งช้อนค่ะ ชิมนะคะ ให้กระดูกหมูเปื่อยแล้วถึงค่อยใส่ถั่วกับข้าวโพดลงไปนะคะ แกงจืดนะคะรสปานกลางนะคะ อย่ารสจัดนะคะ เขาก็จะหอมเนื้อหมูนะคะ และกลิ่นข้าวโพดกับถั่วลิสงค่ะ เค็มนิดๆ หอมหวานชื่นใจค่ะ กลิ่นพริกไทยด้วยนะคะ ตอนเล็กๆคุณแม่ชอบทำให้ป้าน้องต้มจืดที่ทำง่ายๆนะคะ
เป็นค่ะ
ซดแล้วก็ชื่นใจดีค่ะ หอมกลิ่นพริกไทย แล้วก็กลิ่นถั่วลิสงกับข้าวโพดค่ะ เนื้อหมูเขาก็หอมนะคะ สนใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของป้าน้องนะคะ เนี่ยค่ะ ต้มซุปกระดูกหมูใส่ถั่วกับถั่วลิสงกับข้าวโพดค่ะ จะให้สีสวยจะใส่แครอทลงไปก็ได้นะคะ กระดูกหมู กับถั่วลิสงกับข้าวโพด สีมันซีดนะคะป้าน้องก็เลยใส่แครอทลงไปหน่อยค่ะ ถ้าเผื่อข้าวโพดสีเหลืองก็โอเค พอดีข้าวโพดวันนี้มันสีขาวนะคะ มากินกันนะคะป้าน้อง ทำ แกงจืด นะคะซี่โครงหมูนะคะต้มซี่โครงหมู ใส่ถั่วลิสง ต้มกับข้าวโพดแล้วมันจืดป้าน้องก็เลยใส่ วันนี้ป้าน้อง ต้มซี่โครงหมู ถั่วลิสง นะคะนี่ โรยพริกไทยไปหน่อยค่ะ ถั่วลิสง แล้วก็ข้าวโพดค่ะ สนใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของป้าน้องนะคะขอได้รับความขอบคุณค่ะ ป้าน้องเอาใส่ไปในข้าวนะคะ มันก็เลยเป็น ข้าวต้มซี่โครงหมูถั่วลิสง แล้วก็ข้าวโพดป้าน้องก็เอาพริกขี้หนูป่นโรยค่ะ แบบไปอยู่อุบลนะคะข้าวต้มเขามีพริกขี้หนูป่นก็มีมะนาวบีบ มีน้ำส้ม พริกน้ำส้มป้าน้องถามว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวทำไมทำงี้เขาบอกทางอีสานเขากินกันอย่างนี้ละค่ะเสือ แล้ว ก็มี ข้าวโพดใส่พริกป่นบีบมะนาวเป็นต้มยำเลยค่ะข้าวต้มต้มยำแบบทาง อีสานค่ะ